ครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ วันนี้อยากกินไข่เจียว ก็เลยว่าจะเดินมาเก็บไข่ไก่นะครับ ของตัวเองที่เลี้ยงไว้ เพื่อจำหน่ายส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ ประกอบอาหารเองนะ นี่เลย เจ้า ไก่ไข่ทั้งหลาย นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บไข่ไก่ แต่ก็ไม่รู้ว่า มี กี่ฟอง ไหน ขอดูไข่หน่อยอ้าวเจอแล้วครับ3 ฟอง3 ฟองก็น่าจะเพียงพอครับ กับการทำไข่เจียวในวันนี้นะครับ นี่ฮะบ้านสวนแห่งความสุขนะครับ มีความสุขทุกครั้งครับที่มาบ้านสวน เดี๋ยวเราจะไป เจียวไข่กินข้าวกันเลยครับ ไข่มาแล้วครับ3 ฟองที่เราไปเก็บมา ตอนนี้เราก็จะทำการตอกไข่ แล้วก็ทำการตอกไข่ใส่ถ้วยนะฮะ เพื่อตีไข่ ใบที่2เมื่อกี้เราเก็บมา3 ฟองแล้ว ใบที่3อันนี้ก็ปรุงตามใจชอบนะครับ ใครที่จะใส่อะไรลงไป ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบปรุงนะครับ เพราะว่าผมจะไปกินกับ อย่างอื่น กินกับซอสกินอะไร ก็ ตีไข่ ไม่ใช่ไข่ตัวเองนะครับ ไข่ไก่ที่เราตอกลงไปนะ ถ้าเราตีไข่ตัวเองมันจะจุกนะฮะ ตีไข่ได้แล้วครับ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะครับ ไฟร้อนแล้ว นี่น้ำมันร้อนร้อนเราก็เทไข่ลงไปเลย นี่ ว้าว ไข่ฟูฟู ไข่ดาวนะครับ ไม่ใช่ไข่คนเจียวนะฮะ ฟูฟูนะฮะ ว้าว ไข่สดๆนะครับ เมื่อกี้ เพิ่งออกมาจาก ไก่เลยก็ ฟูฟู ว้าว อีกไม่นานนะฮะ อาจจะมีครัวบ้านสวนนะฮะ ก็เช็คดูว่าด้านล่างสุกนะฮะ อย่างเราไว้สักแป๊บนึง ว้าว อันนี้ผมจะเน้นให้มันกรอบนิดนึงนะครับ ชอบกรอบกรอบ นะครับ เราก็จะตัก ใส่จาน ตอนนี้อย่างผมชอบไข่เจียวที่มันเกรียมๆ ไข่เจียวที่มันไม่ไหม้นะครับ ไม่ต้องไปมีพิธีอะไรเยอะแยะฮะไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำได้ครับไข่เจียว เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วนะฮะ ว้าว โอเค ต่อไปก็ ตักใส่ ใจเอ้ยใส่จานฮะ นี่ให้น้ำมันมันออกนิดนึง ว้าว บอกเลยว่าฮะเด็ด